สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับ Star UK Podcast นะคะ วันนี้ก็มาพูดคุยกันถึงเรื่องคนไร้บ้านในต่างประเทศนะคะ โดยเฉพาะในประเทศอังกฤษเลยนะคะ ที่ Star ได้พักอาศัยอยู่เนี่ย จริงๆแล้วมีหลายคนมากนะคะ ที่เขายังไม่มีบ้านอยู่ ในกรณีนี้ก็มีทั้ง เลือกที่จะอยู่แบบไม่มีบ้านนะคะ หรือว่าเป็น homeless เป็นคนไร้บ้านนั่นเองนะคะ แล้วก็อีกบางกรณีก็คือไม่สามารถที่จะ จ่ายค่าใช้จ่ายทั้งหมดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นค่าบิล ค่าเช่าบ้านอะไรแบบนี้นะคะ ซึ่งก็มีหลายกรณีไปนะคะ ส่วนมากก็ เห็นหลายคนนะ เวลาเราเดินผ่านนอนตามริมฟุตบาทอะไรอย่างเงี้ย นอนในเต็นท์บ้าง หรือว่านอนในถุงนอนบ้าง บางครั้งเราเดินผ่านเราก็แอบกลัวนะว่า เขาเป็นคนที่ติดยาเสพติดหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย บางครั้งเราก็รู้สึกคือประสบกับตัวเองจนเดี๋ยวนี้ไม่กล้าที่จะออกไปข้างนอกสักเท่าไหร่ ช่วงนี้จริงๆมันก็ไม่ควรออกอยู่แล้ว เพราะมันเป็นช่วงโควิดเนาะ แต่ว่า ความเป็นจริงแล้ว คือบางคนก็โดนแบบ เหมือนบ้านเราเรียกว่าทำตัวอวดดีอะไรอย่างเงี้ย ออกมาจากบ้านตั้งแต่เป็นวัยรุ่น พอผลสุดท้าย ก็หางานทำไม่ได้ หรือว่าเป็นคนขี้เกียจก็ว่าไปเนาะ หลายคนที่นี่เนาะ ในประเทศก็จะ เหมือนบางคนก็จะเคลมรัฐบาลได้อย่างเงี้ย ก็จะมีที่อยู่ แต่ก็ยังต้องทำงานอยู่ดี เพราะว่าเงินที่เคลมจากรัฐบาลก็ไม่ได้แบบได้เยอะแยะมากมาย เพราะฉะนั้นแล้วก็คุณต้องทำงาน คุณถึงจะแบบว่า มาจ่ายค่าใช้จ่ายได้อย่างเงี้ย แล้วก็ผลสุดท้ายคือ หลายคนเลือกที่จะไปใช้ชีวิตอยู่แบบนั้น เพราะมันเหมือน ไม่ต้องมาจ่ายอะไรเลยหรือเปล่าเราก็ไม่รู้เนาะ อย่างคนที่เขามีบ้านเนี่ย เขาก็ยังต้องจ่ายค่าภาษีโรงเรือน ค่า Council Tax นู่นนี่นั่น ทีเนี้ยหลายคนที่ ไม่มีบ้านอยู่เนี่ย เขาก็จะ บางคนขี้เกียจไง ไม่ชอบทำงาน ไม่อยากทำงาน แล้วก็ถ้าทำงานได้เงินมาก็จะพาไปซื้อพวกแอลกอฮอล์อะไรอย่างเงี้ย แล้วคนอังกฤษก็จะชอบดื่มเบียร์มากๆเนาะ มันก็ไม่ได้ทุกคนหรอก แต่ว่าส่วนมากแล้ว ไม่ว่าจะคนที่มีบ้านหรือไม่มีบ้านนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าที่นี่อากาศมันหนาวด้วยหรือเปล่า อันนี้เราก็ไม่ทราบเนาะ เพราะว่า มันอาจจะช่วยทำให้ร่างกายมันอบอุ่นขึ้นหรือเปล่า ถ้าเกิดสมมติว่าได้ดื่มแอลกอฮอล์อย่างเงี้ย อันนี้ในความที่สตาร์คิดว่าเนาะ ก็ถ้าเกิดว่าใครฟัง podcast นี้อยู่ หรือว่ากำลัง อยู่ต่างประเทศก็สามารถที่จะแชร์เข้ามาในคอมเมนต์ได้นะคะว่าประเทศที่คุณอยู่เป็นยังไงบ้าง หรือไม่ก็อยู่ประเทศไทยก็เช่นเดียวกันนะคะ สามารถที่จะ มาแชร์แบ่งปันความที่เป็นแบบบางคนนะ คนไร้บ้าน homeless กับขอทานมันต่างกัน บางคนเขาไม่ได้แบบขอทาน แต่บางคนเขาก็เหมือน อยากออกมาอยู่แบบนั้นอะไรอย่างเงี้ย เหมือนทำให้คนที่เดินผ่านไปผ่านมาแล้วดูสงสาร และที่สำคัญนะ คนพวกนี้เขาก็จะมีสัตว์เลี้ยง อย่างเช่นพวกสุนัขเนาะ น้องหมาเนี่ยก็จะมีอยู่ด้วย บางคนมี2ตัวเลยนะ นี่ก็เป็นอีกเรื่องราว อีกเรื่องนึงที่อยากจะเอามาแชร์ มาแบ่งปันจากสังคมใน British นะคะ หรือว่าใน UK หลายๆเมือง หลายๆรัฐนะคะ ก็จะ มีคนที่ไม่มีบ้านนะคะ อยู่แบบนอนตามเต็นท์ ยิ่งโดยเฉพาะอยู่ในตัวเมืองด้วยแล้วเราจะเห็นค่อนข้างที่จะเยอะ แล้วก่อนหน้านี้มันจะมีข่าวออกมาว่า ที่โรงแรมในเมืองเขาก็จะเหมือน รับคน homeless ไปอยู่ด้วยอย่างเงี้ย เพราะว่าเขาไม่อยากให้ออกมาอยู่ด้านนอก เพราะว่ากลัวเชื้อโควิดอะไรอย่างเงี้ย มันจะแพร่กระจาย เพราะไหนเรื่องความสะอาด ไหนที่จะเรื่องแบบ คือมันทำความสะอาดได้ค่อนข้างยากเนาะ ถ้าเราแบบไม่ได้อยู่เป็นหลักแหล่งอะไรอย่างเงี้ย แล้วมันก็จะทำให้ เชื้อแพร่กระจายค่อนข้างง่าย เพราะฉะนั้นแล้วเขาก็จะมีโรงแรม provide ว่าต้องไปอยู่แบบนี้นะ แล้วก็จะมีแบบ แซนด์วิชทำไปให้ มีอาหารให้ครบ3มื้อนะคะ ต่อให้เป็น homeless แล้วก็ไม่มีที่พักอย่างเงี้ย เขาก็จะให้ไปพักที่โรงแรม อันนี้คือประสบการณ์ที่เราเจอแบบ เพื่อนคนที่เขาแบบทำงานช่วย provide ที่ทำอาหารอะไรอย่างงี้นะคะ ก็เล่าให้ฟังว่าคนพวกนี้ก็จะได้รับอาหารวันละ3มื้อเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ไม่แน่ใจว่าได้รับเงินช่วยเหลืออื่นหรือเปล่านะคะ อันนี้ไม่ได้ confirm แต่พูดจริงๆแล้วนะคะ หลายๆคนนะคะ ก็บอกว่าจริงๆแล้วคนที่เป็น homeless ที่อยู่ในประเทศอังกฤษนะคะ ก็ไม่ได้เป็นคน UK ซะส่วนใหญ่จะเป็นคนที่มาจาก EU นะคะ มาจากยุโรป แล้วก็ คือถ้าว่าไปแล้วนะ ในความคิดเรา เราว่าคนยุโรปบางประเภท ก็ขยันนะ ขยันทำงาน แล้วก็ขยันกว่าคนอังกฤษด้วยซ้ำ แต่การที่แบบเหมือนคนที่เขาแบบทำเทสมาวิจัยมาอะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะบอกว่า มัน การที่ คนที่มาอยู่เป็น homeless อะ คือไม่จริงๆแล้วไม่ใช่คนอังกฤษเพราะคนอังกฤษเขาก็จะแบบ เหมือนขอเคลมได้อะไรอย่างเงี้ยมีบ้านรัฐบาลให้หรือว่ามีเป็นแบบ emergency accommodation อะไรอย่างเงี้ยซึ่ง เราเคยมีคนที่รู้จักแล้ว เขาก็แบบมาเล่าให้ฟังเงี้ยส่วนมากคนที่นี่ก็จะรัฐบาลค่อนข้างที่จะช่วยเหลือเป็นอย่างดีแต่มันก็จะมีพวกแบบแหกคอกอะเนาะ <chuckles> พวกแหกคอกที่แบบว่าไม่อยากที่จะ อยู่ในที่ที่ควรจะอยู่ มันก็ เป็นอีกแบบหนึ่งไปเนาะ ก็พูดยาก บางคนก็บอกว่าอิสระอยู่แบบนั้นน่ะ อยู่แบบนั้นแล้วมันอิสระเลือกที่จะอยู่แบบนั้นอะไรอย่างเงี้ย เวลาเดินเข้าไปแบบเดินไปซื้อของในเมืองเงี้ยเราก็เห็นว่าอยู่หน้า KFC อยู่หน้า McDonald's บางทีก็เห็นมีคนแบบแวะเข้าไปแล้วซื้อแบบทานเองแล้วก็ซื้อเผื่อคนนั่งรอหน้าประตูร้านด้วยอะไรอย่างเงี้ยเราก็เจอบ่อย แต่ถ้าหลายคนแบบ ถ้าใครที่แบบให้บ่อยๆอย่างเงี้ยเขาก็จะรู้แล้วเขาก็จะแบบ ไม่แบบ คือให้ครั้งสองครั้งแล้วมันพอแล้วไงมันก็แบบเลิกให้แล้วอะไรเงี้ยไม่ว่าจะเป็นการช่วยเหลือทางด้านการเงินหรือว่าอาหารอะไรอย่างเงี้ย แล้วไหนมันจะมีแบบพวก เป็นศูนย์ที่เขาช่วยเหลือ อย่างเช่น Food Bank อะไรอย่างเงี้ย ช่วงเนี้ยก็มีค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะคะประเทศนี่ มันเจริญก็จริงนะมันถามว่าเจริญไหมมันก็เจริญมากแต่ว่ามันก็ยังมีคนที่ไม่มีบ้านอยู่เหมือนเดิมนะคะแล้วสตาร์ก็เชื่อนะคะว่า ทุกๆที่มันก็จะมีคนประมาณเนี้ยเคยไปอเมริกาเมื่อหลายปีที่แล้วนะคะเราก็เจอตอนไปซานฟรานอย่างเงี้ยเราก็เจอคนที่แบบแล้วแถวนั้นค่อนข้างเยอะด้วยนะเวลาไปแบบ area นั้นน่ะเราก็แบบ ก็กลัวไม่อยากอยู่นานก็ไม่รู้เหมือนกันว่าผ่านไปแถวนั้นทำไมแต่ก็เวลาเราไปเที่ยวเราก็อยากสำรวจเมืองอะเนาะเราก็ไปแล้วก็เจอ homeless เยอะเลยทีเดียวนะคะคนไร้บ้านเยอะเลยแถว ซานฟรานซิสโกเนาะเมื่อหลายปีที่แล้วที่ไปมาก็เจออย่างเงี้ย หลายคนถามนะคะว่าที่อังกฤษเขาดูแลประชากรหรือว่าประชาชนของเขาดีหรือเปล่านะคะก็ดีระดับหนึ่งนะคะบางครั้งดีแบบ แล้วแต่นิสัยคนไงบางครั้งก็ได้รับการดูแลจึงทำให้ตัวเองขี้เกียจไปเลยแล้วก็ไม่อยากทำอะไรเยอะอะไรเงี้ยทำงานก็จะเป็นทำแบบแค่มินิมัมไม่ต้องทำอะไรเยอะบางครั้งมันเหมือนถ้าฉันทำเยอะฉันก็ต้องเสียภาษีเยอะอะไรเงี้ยมันก็จะทำให้คนที่เนี่ยก็จะคิดแบบเนี้ยทำแค่แบบพออยู่ได้พออยู่พอกินไม่ต้องแบบมีเก็บเยอะอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นแบบนี้ไปแต่มันก็มีคนที่แบบเขาเป็นเจ้าของธุรกิจที่แบบทำส่วนมาก ก็จะเป็นคนแบบสัญชาติอินเดียอะไรอย่างเงี้ยเขาอยู่ที่นี่เยอะแล้วเขาก็จะขยันแล้วก็ทำแล้วก็เก็บทำแล้วก็เก็บคนอังกฤษเชื้อสายอินเดียหรือว่าคนอินเดียที่มาอยู่อังกฤษเนี่ย มีเงินเยอะแยะมากมาย <chuckles> แต่คนอังกฤษจริงๆที่เป็นผิวขาวก็ธรรมดาไม่ได้แบบว่าอาจจะมีบ้างแหละแต่เราไม่ค่อยเจอส่วนมากคนที่เราเจอหรือว่าเพื่อนเราอย่างเงี้ยอย่างเขาเป็นหมออย่างเงี้ยหรือว่าเขาเป็น เขาทำงานดีๆอย่างเช่นเป็นคุณหมอหรือว่าเป็นแบบเป็นนักบินเขาก็จะแบบ คือเขาขยันน่ะแล้วเขาก็ทำแบบเยอะมากแล้วก็ทั้งครอบครัวก็เป็นแบบทนายเป็น lawyer อะไรอย่างเงี้ยซึ่งเป็นครอบครัวอินเดียซึ่ง เราก็ว่าเขาขยันนะแบบขยันมาตั้งแต่ต้นตระกูลอะไรอย่างเงี้ยพอมารุ่นหลัง รุ่นลูกเงี้ยก็จะแบบ ก็ขยันเหมือนเดิมอะเพราะว่าเหมือนพ่อแม่ทำไว้ให้ดูแล้วทำแบบนี้นะมันจะได้แบบนี้แล้วคนที่เนี่ยเวลาเหมือนเราไปหาหมออย่างเงี้ย ก็จะเจอส่วนมากก็จะแบบหน้าตาแบบอินเดียเลยนะไม่ว่าจะเป็นหมอฟันหรือว่าหมอแบบประจำตัวหมอทั่วไปอย่างเงี้ยซึ่งคนผิวขาวที่เป็นหมอก็มีนะแต่บังเอิญว่าคนที่เราเจอส่วนมากจะเป็นแบบแนวหน้าตาอินเดียแล้วถ้าเกิดสมมติว่า คนที่แบบ คุณแชทกับใครอยู่หรือคุยกับใครอยู่อย่างเงี้ยบางทีไม่ต้องแปลกใจนะถ้าเขาบอกว่าเขาเป็นคนอังกฤษบางทีพ่อแม่เขาเป็นคนอินเดียแล้วเขาก็แบบเกิดที่นี่เกิดที่อังกฤษอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะแบบว่าฉันก็เป็น British อะไรเงี้ยที่นี่เขาจะมีแบบ Indian British White British Asian British อะไรก็ว่าไปเนาะ ซึ่งมันมีแบบหลาย คนหลายประเภทอะเนาะหลายเชื้อชาติแล้วกัน หลายคนก็บอกว่าฟังแล้วเศร้าเพราะถ้าเกิดก่อนหน้านี้มี podcast ที่สตาร์เคยทำไปเนาะ ประเทศอังกฤษเป็นประเทศที่เจริญแล้วไม่คิดว่ามันจะมีอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆมันมีนะมันมีค่อนข้างเยอะด้วย ซึ่งเราก็ห้ามไม่ได้หรอกเพราะว่าทุกอย่างอะเดี๋ยวนี้เศรษฐกิจมันก็แย่ในทุกๆพื้นที่ในทุกๆประเทศแหละ คนก็มากขึ้นการเติบโตก็ มัน เมื่อก่อนอะเราว่ามันอยู่ง่ายแต่เดี๋ยวนี้เมืองไทยอยู่ดีนะเพราะว่าการค้าขายออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยมันค่อนข้างที่จะดีแต่ถ้าต่างประเทศก็แบบ คนจะไม่ค่อยรู้สึกว่าการที่ทำออนไลน์อะ มันเหมือน อย่างขายครีมขายอาหารเสริมอย่างเงี้ย ที่ต่างประเทศค่อนข้างขายยากเพราะว่ากฎเขาค่อนข้างเยอะแล้วก็กฎหมายเขาค่อนข้างที่จะคุ้มครองผู้บริโภคเยอะเพราะฉะนั้นการที่มาขายแบบลอยๆผลิตเองขายเองอย่างเงี้ยซึ่งมันมีน้อยมากถ้าคุณไม่ได้มาตรฐานจริงๆคุณก็ไม่สามารถที่จะขายได้อะเนาะอันนี้ก็ขอฝากไว้นิดนึงว่า ต่างประเทศมันไม่ได้แบบว่าทำง่ายๆเหมือนที่เมืองไทยทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณจะทำไม่ว่าจะเป็นธุรกิจอะไรก็ช่างนะคะ ก็จะต้องมีใบรับรองมีใบ certificate ซึ่ง อันเนี้ย หลายๆคนจะพบเจอหลายๆคนก็จะรู้ว่าอ๋อมันไม่ได้ง่ายอย่างที่คิด ถ้าเกิดใครจะมาต่างประเทศเพื่อที่จะมาหางานทำก็ คือแบบสายอาชีพอะจะดีกว่า ถ้าแบบมาเรียนปริญญาโทมาเพื่อจะเป็นนักบัญชีอะไรอย่างเงี้ย ถ้าภาษาคุณแบบไม่ได้แบบเป๊ะเวอร์บางทีมันก็หางานยาก มีเพื่อนเราคนนึงที่แบบ จบป.โทมาแล้วก็มาอยู่ที่นี่ผลสุดท้ายก็มาทำความสะอาดอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันก็ดีเงินมันก็ดีไง แต่คือคนเคยทำแบบสบายมาก่อนทำงานออฟฟิศอะไรอย่างเงี้ย เรียนไปตั้งหลายปีจบมาแล้วแบบคิดว่าจะได้แบบทำงานที่ไม่ใช่ทำความสะอาดอะไรอย่างเงี้ย แต่เขาก็ happy เนาะที่เป็นแบบนั้น เพราะว่า คือมันทำไม่กี่ชั่วโมงเงินมันก็ได้แบบเป็นกอบเป็นกำแล้วอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้น ถ้ามาต่างประเทศก็อยากจะให้ เรียนแบบภาษาดีกว่า เรียนภาษาเยอะๆ เพื่อที่จะแบบจะได้เก่งแล้วเราค่อยมาต่อคอร์สที่นี่เอาอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันก็ง่ายดีเนาะในความรู้สึก โอเคสำหรับวันนี้นะคะ Star UK Podcast ก็ต้องลาไปแล้ว แล้วก็เจอกันใหม่ใน EP หน้านะคะ ใน episode หน้าอยากฟังเรื่องอะไรนะคะ ให้มาเมาท์มอยกันก็ พิมพ์กันเข้ามา คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะคะ ถ้าเกิดใครที่อยากจะมา collab หรือว่าอยากจะมา สนทนาร่วมด้วยนะคะ ก็สามารถที่จะฝากคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะคะ วันนี้ก็ต้องขอบคุณมากๆนะคะ Thank you very much for listening to Star UK Podcast. I will see you in the next episode. Thank you. Bye bye.